วันนี้จะพาไปเดินผ่อนคลายที่ริมคลองกันจ้า ไปเที่ยวริมคลองเล็กๆจ้ะ แถวๆนี้จ้ะ Little River Little River นะ <laughs> บรรยากาศริมคลอง ใกล้ที่พักเนี่ยจ้ะทุกคน วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศ ชมน้ำจ้ะ ชมลำน้ำลำคลอง อากาศร้อนๆก็ มาเที่ยวริมคลองผ่อนคลายกันจ้ะทุกคน บรรยากาศตรงริมคลองตรงนี้ก็จะมีเนี่ยจ้ะ ต้นโพใหญ่ มีต้นโพอยู่หนึ่งต้น แต่ว่า จะเป็นต้นที่ว่าใหญ่มากเลยจ้ะ ก็เป็นตอนกลางวันนะ อากาศก็จะร้อนหน่อย เดินมาก็ มีลมบ้าง ต้นมะละกอจ้ามะละกอยัง มีลูกเล็กๆอยู่จ้ะ ตรงริมน้ำริมคลองเนี่ยจ้ะ ดูบรรยากาศเย็นๆเย็นๆเย็นๆของลำคลองจ้า แม่น้ำลำคลอง เนี่ยจ้า มะละกอตรงนี้ก็มีหนึ่งลูกจ้ะต้นนี้ แล้วก็ มีใบโพใช่ไหมใบโพ โพตรงใกล้ๆกับต้นมะละกอจ้ะ ป้าก็มายืนชม ลำคลองอะจ้ะ เพราะว่าอากาศร้อนก็เลย เดินมาเที่ยวอะจ้ะ เดินมาเที่ยวผ่อนคลายที่ ริมคลองจ้ะ ก็จะมีลมมากเลยจ้ะ เย็น เย็นสบายจ้ะ มองแม่น้ำลำคลองแล้วก็สบายใจ เย็นอกเย็นใจนะทุกคน พอเรามองน้ำอะจ้ะ นี่ก็เป็นถนนนะจ้ะ ถนน ตรงริมคลองเนี่ยจ้ะ ก็มองภาพ ลำคลองเพลินๆ ป้าก็ยืน ชมอยู่ตรงนี้จ้ะ โทรศัพท์สงสัยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วภาพเต้นนะเนาะ ขออภัยด้วยนะ มาชมลำคลองนะแม่น้ำจ้ะ นี่ก็จะเป็นต้นโพจ้ะทุกคน บรรยากาศรถโล่งๆป้าก็ รีบถ่ายจ้ะ บรรยากาศริมคลองแล้วก็นู่นด้านหน้าจ้ะด้านหน้าถนนใหญ่จ้ะ เนี่ยเข้ามาก็เนี่ยจ้ะจะเป็น ซอยเนี่ยจ้ะ ก็จะเห็นต้นโพใหญ่ ก่อนขึ้นสะพานเนาะ อยู่ซ้ายมือจ้ะ บรรยากาศวันนี้ก็ ท้องฟ้าสดใส ก็ทำให้ร้อนจ้ะวันนี้ ป้าเดินผ่านมา บริเวณนี้เขาก็จะมี ต้นไม้ดอกไม้สวยๆจ้ะ พาชมกันจ้าพาชมดอกไม้ด้วยจ้ะดอกไม้สวยงาม ดอกไม้ไม้ประดับต่างๆเขาก็จะ ปลูกไว้บริเวณ ข้างทางเนี่ยจ้ะ สวยๆจ้าสวยๆจ้า เนี่ยจ้ะ ใบเขาก็สวยเนาะต้นนี้ อันนี้ก็งามจ้ะอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรนะ กุหลาบหินนะถ้าป้าเรียกผิดก็ขออภัยนะ เป็นไม้เนี่ยจ้ะไม้สวยงามมาเนาะ เนี่ยจ้ะนี่ก็สวยจ้ะ พาชมลำคลองพาชม ต้นไม้สวยๆจ้ะทุกคน ต้นไม้ใบไม้ที่สวยๆ ป้าเข้ามาแล้วจ้ะเข้ามาในตึกแล้วจ้ะก็เนี่ยจ้ะจะเจอต้นไม้ต้นนี้ก่อนจ้ะ ก็ถ่ายสักนิดนึงจ้ะ ถ่ายสักนิดนึง ส่วนต้นนี้ก็นานแล้วเนาะ สวยมากเลยใบเขาจะสวยมากเลย อยู่ในกระถาง ด้านในจ้ะ กระถางด้านในตึกเนี่ยจ้ะ ใบเขาจะสวยมากเลย ส่วนต้นไม้กอนี้ก็จะเป็นอีกกอหนึ่งจ้ะ ก็เริ่มร่วงโรยแล้วเนาะ ยังมีสีม่วงอยู่นิดหน่อยจ้ะ ป้าก็เดินมาพอดีเขาก็ให้น้ำ เปิดสปริงเกอร์ให้น้ำต้นไม้ใบหญ้าจ้ะ ก็อากาศร้อนอยู่แต่ว่าเขาก็ให้จ้ะ ให้น้ำมาจ้ะ ให้น้ำต้นไม้ใบหญ้าจ้ะ เนี่ยจ้ะ ทำให้เย็นอกเย็นใจเนี่ยจ้ะ เห็นน้ำอากาศร้อนๆแล้วก็รู้สึกเย็นขึ้นมา ชุ่มชื่นขึ้นมาจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นเขาเพิ่งจะตกแต่งใหม่อะนะต้นไม้เนี่ย เขาก็เริ่มแบบนั่นอะข้างๆเขาก็เริ่มตกแต่ง ป้าขึ้นมาข้างบนแล้วจ้า แล้วก็เนี่ยจ้ะ สระน้ำที่สดใสวันนี้เพราะแสงแดดดีมากเลยจ้ะ ป้าขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณมากจ้า